พี่ต้า พี่ต้า อีกแล้ว พี่ต้าอีกแล้วอ่ะเพื่อนๆหนึ่ง เรียบร้อย สามสี่ ทีนี้ไม่รอดแน่ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับช่อง pao story เช่นเคยครับวันนี้เรามีอุปกรณ์ใหม่มาครับอันนี้เราเรียกว่า Pieface ครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็คือเราใส่ครีมลงไปตรงนี้นะครับแล้วก็หมุนอันเนี้ยผัดกันหมุนคนละรอบครับใครหมุนโดนจังหวะเนี่ยเรียบร้อยครับ ถูกแป้งปะหน้าวันนี้เราไม่มีครีมนะเดี๋ยวเราใช้แป้งอันนี้แทนนะครับเดี๋ยวเราใช้แป้งอันนี้แทนอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องประกอบก่อนนะครับประกอบด้วยมืออันนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวฐาน นะครับด้านในนี้ก็จะมี จะเป็นที่หมุนนะครับแล้วก็มีที่วางคออ๋อแล้วมีอันนี้กันไว้ไม่ให้มันตีหน้าแรงๆครับ อ่ะโอเคครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้เราติดตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีมืออันนี้นะครับง้างมาเสร็จแล้วเราก็จะต้องหมุนตัวนี้ครับแล้วถามว่าใครจะต้องหมุนกี่ครั้งนะครับก็คือตอนหมุนอยู่
อันนี้อันตรายสุดใช่ไหม
เนี่ย สมมุติว่าใครหมุนได้5ครั้งก็ต้องมาหมุนตรงเนี้ย5ทีครับ1 2 3 4 5แบบนี้ครับเป่ายิงฉุบเริ่มเกมครับ
เปิดก่อนได้ไหม
ใครเอาพี่ต้าก่อนเลยใช่ไหม
อยากได้ก่อน
พี่ต้าก่อนเลยครับมาครับ
เอาจริงดิ
พี่ตาหมุนไปปึ๊บได้เลข4เดี๋ยวหมุน4รอบครับเดี๋ยวคุณพ่อจัดการให้ก่อนครับเพิ่มพลังด้วยแป้งตางู <laughs> อ่ะโอเคครับเปิดก่อนได้ปูเอาค้างวางไว้ครับ เอาค้างวางไว้ครับ5ทีนะครับได้4ทีครับ1 1แล้วครับ2 2ทีดูนะพี่ตาครับ เอาตาเจ้าเปาครับทีแรกพี่ต้าโดนเลยครับเดี๋ยว เราปูดให้เจ้าเปาก่อนครับเจ้าเปาหมุนครับหมุนได้ครับปืด5 5 5 5 4โอเคครับหมุนไป4ทีครับ1 2 3 4เอารอด พี่ตาโดนอีกแล้ววะเนี่ยเอาพี่ตาหมุนครับพี่ตาหมุนครับ เอาพี่ตาหมุนครับฮึบ5 5 5 5อีกแล้ว อ่ะโอเคครับพี่ตา5ครั้งครับ1 สอง โดนอีกแล้ว พี่ต้าโดนอีกแล้วอ่ะ เอาครับโอ้โหสองอ่ะ โอเคโอเคเทก่อนเทก่อน
ถ้าโดนนี่กล้องมาถ่ายแน่นอน
โอเคโอเค โอเคครับสองนะครับ หนึ่ง สองเอาตามพี่ตาอีกแล้ว ตามพี่ตาครับฮึบฮึบพี่ตาได้เลข ฮึบฮึบฮึบสามสามสามอันนี้มีลุ้นอันนี้มีลุ้นโอเคครับสามทีครับ หนึ่งสองสามเอาเรียบร้อยครับตาเจ้าเปาครับ เอาหมุนหมุนครับหมุนครับห้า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 โอ้โหสามครับสามครับ หนึ่งเอาลุ้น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  เดี๋ยวเดี๋ยวเลยให้ดีเอาหนึ่งแล้ว สอง สอง
สาม
เอารอดอีกแล้ว ทำไมรอดอีกแล้วอ่ะพี่ตา
โดน
พี่ตา
โดน
อีกแล้ว พี่ตาอีกแล้วอ่ะเพื่อนๆหนึ่ง เรียบร้อย ทำไมโดนพี่ต้าอย่างเดียวเลยอ่ะ อะไรกันเนี่ยเอาปึ๊บ สามโอเคครับเดี๋ยวเพิ่งครับ ปืดเข้าไปหนึ่งสองสามโอ้ยรอดอีกแล้ว ตาเอาน้อยๆพอน้อยๆพอเจ้าเปามันจะได้โดนบ้าง สี่อีกแล้วโอ้โหใส่เยอะเชียวโอเคครับ หนึ่งสองสามสี่เอ้ยรอดรอดเอาละเจ้าเปา เอาละเอาละเจ้าเปาครับดูว่าเจ้าเปาจะโดนหรือเปล่า
เอ้ย
ยาวนิ้วกลางออกไปครับ ห้าห้าห้า โอเค โอเคหนึ่งสอง เอายังมีต่อครับ เปิดก่อนนะปุ่ม เอาพอแล้วโอ้ยเยอะเกินเยอะเกิน เอาพี่ตาสองครับพี่ตาสอง เอา คราวนี้แบบแป้งตุ่มๆครับหนึ่งสองเอารอดครับเอาตาต้องเป่าครับยาวมือจับครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บสี่โอเคครับหนึ่ง สอง เอาพี่ตาหมุนไปครับตอนนี้พี่ตาได้ <laughs> อีกแล้ว เอา โอเคครับเดี๋ยวเราใส่น้อยๆพอพี่ตาโดนเยอะแล้วสองสามสี่ห้า
รอดรอด
ตาเปาครับตาเปาครับ ฮึบ
ถ้าโดนจะขำให้ดู
อะไร
สาม
อ่ะสาม
เมื่อกี้ตรงกลางนะ
อ่ะสามให้สองให้สองให้สองโอเคหนึ่ง
ดีนะได้เยอะๆ
โอเค
ได้แต่น้อย
อันนี้น้อยอันนี้น้อยอันนี้น้อยโอเคครับ
Okay.
อย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับห้าอีกแล้วครับพี่โต้อันนี้เอาน้อยๆพอเอาน้อยๆพอ อย่ากองดิ โอเคครับห้านะครับห้านะ หนึ่งสองสาม สี่ ห้า เอาจ่าเจ้าเปล่าครับจ่าเจ้าเปา เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งอึ๊บอึ๊บ
แยมสองพอ
เอาห้า ห้าเอาเดี๋ยวหนึ่งเอาหลุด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 ครับ
สอง
สองสาม สี่ เฮ้ย เอาละครับหนึ่ง หลุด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 สอง สามสี่ ทีนี้ไม่รอดแน่ ห้าโอ้ยเต็มเต็ม
ตลก
โอเค เอาสี่เหรอ เอาสี่ครับจะมาครับ เออยังไม่ทาแป้งยังไม่ทาแป้งเดี๋ยวหน้าไม่ขาวโอเคสี่ครับหนึ่งสอง สาม สี่ ไม่โดนไม่โดนพอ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 
ตามพี่ต้า ตามพี่ต้าเลย
ตามพี่ตาครับเดี๋ยวพี่ตาหมุนนะครับตามพี่ตาครับ ฮึบพี่ตาสาม พี่ตาเอ้ย ทีแรกเลย โดนตั้งแต่ทีแรกเลย โอเคครับตามเจ้าเปาครับตามเจ้าเปาครับเอามา
ทำไมหนูเยอะอ่ะ
เอาเยอะๆเลย แถมให้แถมจะเลิกแล้วจะเลิกแล้ว
เอ้าทำไมพี่ต้าได้น้อยอ่ะ
พี่ตาโดนไปต้อง5 รอบแล้วนะ โอเคเอาออกหน่อยหน่อยออกหน่อยหน่อยโอเคเอามาหมุนหมุนก่อนนี่หมุนก่อนเอามือติดเดี๋ยวติดห้าอีกนะ สองโอ้โห หนึ่ง สงสารพี่ตาจริงๆสงสารพี่ตาจริงๆเดี๋ยวยังไม่ได้หมุนเลยยังไม่ได้หมุนเลย
ตาไหนตาไหน แต่พ่อเริ่มแรกไป2 ครั้งได้ไหมเพราะพ่อไม่ได้เล่นอ่ะพ่อ
โอเค สี่โอเค โอ้ยเรียบร้อย
เดี๋ยวให้พี่ตา
โอเคไปคลิปก่อนโอเคครับวันนี้เราก็มาเล่น Pieface เป็นไงสนุกไหมเจ้าเปา
เล็งที่กล้อง
โอ้ยเล็งที่กล้องอะไรล่ะโอเคครับดูหน้าแต่ละคนครับ โอเคโดยเฉพาะหน้าพี่ตาโอเคครับไปเลยวันนี้สนุกไหมเจ้าเปาโอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า ไปซื้อเล่นเลยนี่โดนแน่นอน โอเคยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Pao story ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้ว
ออกไป